กับเด็กบอ,อืมแม่บ่ต้องถ่าเด้อมือนี้พอดีพอต้องได้ออกไปกวดซา,าวบ้านอยู่ทางนอกคุณนะวะ้ามือนี้คงสิแล้วเดิอคุณละขับรถด,ดีดีเด้อโดยๆบ่ต้องเป็นห่วง เพิ่มบมน,น,น้่นอยหนึ่งเด้อมันมีหอยแตกจุดไวโรดแล้วเขาจะไปแก้นลำกันไหมได้ได้จุดแมนจุดไวโรดอ่าพวกเจ้าสองคนทาพิชอบบริเวณนี้เด้อเดี๋ยวถามมีขั้นตอนหรบวกเขาแจกก็สามารถห้องถามไ้ได้แรไปประจำยุทธจน้งถาโดยหัวหน้าเราต้องเป็นห่วงตอนเฮียนใส่เครื่องมือน้องได้คะแนนเต็ม เลอลอให้ท่นหมอด้อโอเคพรคายปล่อยออกมาดีายขออีกวันนึงได้บเขลาลอๆอลาปลอยออกมาโอเคเหรอเฮ้ยไคนีบอเออกูก็ว,ดดว,กว่าแม่เล่าอยู่เลยือเล่าปนะ่นนี บาดเราแล้วเรียกไปขอไรห้หุ้นมาแล้วเนาะจะดีเลยเท่าสีทองนะนนะเนาะสีทองสองีสีผนะ้พา 1, พันแผลท่านมองจำนวนเานท่านมองจับขออะไรหุ้นน้ <ขอ S 1> ได้บ่โอเคได้ได้ได้ไม่าได้เนาะได้เนาะโอเคเดเดเ็สวัสดีสนวะัสดีเนพะ okay. ิ่งึงพวกนั้นไหม เดี๋ยวมาทางเขาตลอดสงสัพวกมักเพิ่นกับมักเขาแล้วเขาอะเพื่อนไรเนาะนางงามประจำทีมเพื่อนนี่จะจม่เป็นคนว่ากงเนาะแต่เสด็จเขามีแฟนล่ะเออแล้วเพิ่นเด็กเขาเป็นหลุมก็ไไพอืมบอบบมีแล้วกับัอีงมูันคิดเรื่องพวกนี้เธอนะะันบอกกระแท้ เเ <ừ. S 1> ทียงอย่างไปไปเบืองบอกไปไปจริงเกิดเลยจรงอะไรเปล่อาอก,กาศน,าน้าหรือไอ้มงช่งของหายนี่เจ้าพงหูจักหมอหรือว่าเพศสุขเสริมใกล้ๆแถวนี้บอกเพราะถ้าจะเอินรถจากในเมืองนีไอ้คิรวมสิดนโพทเธอสิมาฮอดนี้เออ ไปได้ยินว่ามีทีมแพทย์หมอเพิ่อลงมากวดอยู่แถวบ้านเขานี่แหละเดี๋ยวใครจะลองโทรถามข้าเจ้าให้ไดโ้โอเคโทรเลยโอเคยนนอเดีานนสูงแล้วนมันอกนหมอคนเจ็บต้อการคมเฉลย่วน ปวดตรงไหนเสียแล้วเข้าบ่อนี้เด้อหูซึ่งนอะเครื่องเนาะ น่าอ้เอามันของเกาอีหลีตันนี้หรืออาจเป็นคำพีบันทึกประวัติศาสตร์ใดนหนึ่งที่เป็นภาษาบบวาณแต่เขาต้องได้ผัวพันหาเสียวซานผู้ที่มีควมหูทางด้านภาษาี่มาช่วยตามหลังโดย ขอบุญสวยได้บเจับตอนนี้นหนุ่มได้มีโอกาสบวชและได้มีโอกาสศึกษาภาษาสันสกิตโบราณแบบนี้แหละและตอนนี้น้อยมกักเบิ่งฮุกเงาผจนภัยเนี่ยก็เลยพ้องหูเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะขอบิงให้ได้บอได้เจ้าทางบอในนี้เขียนว่านี่แมนบันทึกตำแหนง่งกุญแจ เพื่อน้ำไปเปิดหีบสมบัติอันล้ำคา่าแต่ว่าแสดงว่ามันต้องมีอีกอันหนึง่งมันต้องมีอีกไปนนไหนึ่งแสดงก็ต้องอยู่แถวๆบริเวณเดียวกันนี่ทาา่านบอก อันนี้เดชเมนบอกโอ้ต้องลอง,ลองจับเทีบตรงเนอะโอ้พวเพิกเลยโอเคอย้ายเปไหนถ้าเทียบใส่แผนที่ปัจจุบันเนาะตำแหน่งกุญแจบูฮาน,นี่อยู่เขตวัดเซียงควรเลยนี่วัดเซียงควรสันนุ่งมีไปเก็บเครื่องมือคุอคนมาแล้วหาด้วยเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด เพราะว่าเป็นเรื่องในรับสารโดยคนน่ะด,ดีเลยทางหมอมิแต่หมอต้องได้ให้พาคนเจ็บไปศึกษ์ลาที่ใกล้ที่สุดสัดสดกก่อนจ้าวผมจอาสิไป,ไปไปนำหมอเ,เออท่านหมอจอดในพวกเขาลุกหนีก็ได้ พ้องสิขอยรู้หซะเพราะว่าทา,า้งไปซุกศาลามันคุณละทางกันป้องอยางไปอีกนี่ยังขนาจะโค้ทางใหญ่ละถึงสิบุเสียเวลาคนเจ็บถึงเส่นบอกเจาได้ Thank you. ค่อยเลยนางบ่ได้ว่าสิเอานะ